เออเป็นอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
ก็เราได้ได้คุยกับทีมงานแล้วแหละ แล้วก็เราก็เห็นว่าคือมันมีของที่แบบ จริงๆจริงๆเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แบบมันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรามากในการมี food support แล้วการมีจดหมายการอะไรเงี้ยเราเห็นทีมงาน นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานที่ถ่ายทำอ่ะดีใจกันมากๆครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบอาหารมันเหลือ
อ๋อ
ไม่มันมันเหลือแบบ เหลือ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
บางทีบางเออเหลือเยอะบางทีบางทีมันก็เน่าก่อนที่จะมาถึงมือทีมงาน เราก็เลยแบบว่า เออไม่ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยก็เลยก็เลยแบบประกาศออกไปว่าว่าเราเราอาจจะงดรับไม่ไม่มันบางทีมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ แต่ว่าเราเราตอนนั้นเราเราคิดได้เท่านี้จริงๆครับว่าว่าเออ เพราะเพราะว่ามันก็มีเกี่ยวกับอาหารที่เหลือด้วยเราเราไม่อยากให้อุตสาหกรรมตรงเนี้ยมันมันเป็นส่วนที่จะทำให้ อย่างอย่างน้อยสัตว์ที่ตายไปเราเราอยากให้กินกินเขาให้หมดให้ให้มันคุ้มค่าที่สุดอะแต่ว่าพอพอเราเห็นสัตว์ที่ตายไปมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เออรู้สึกว่า เออถ้างั้นตัดดีกว่า
แฟนแฟนคลับเข้าใจเนาะ
เข้าเข้าใจครับเข้าใจ
อ่า
ก็ยกตัวอย่างเช่น มันก็จะมีบางครั้งบางครั้งที่เป็นหมูหันมา
อ่า
อย่างเงี้ยแล้ว ระหว่างทางขนส่งจนกว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปรับประทานมันก็ เสียแล้ว
มันเสียดายด้วย
ใช่มันเสียดายแล้วก็ จริงทางแก้ว่าในอนาคตก็ก็มีแหละ แต่ก็ก็ก็ชวนคิดถึงเพราะว่าจริง food support ก็ เหมือนให้กำลังใจเราแล้วให้กำลังใจทีมงานด้วย อย่างอย่างกองก่อนที่ผมเคยถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็เคยเขาพูดว่าเขาไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วทุกคนได้หยิบไป ทำให้ ผมก็เล่นกับอาดาวเขาค่อนข้างที่จะปลื้ม
อืม
มากอะมันก็มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของของ food support แต่ว่าในทางกลับกันมันก็เป็นข้อเสียอย่างที่ที่ได้แจ้งไป เพราะฉะนั้นก็ในอนาคตถ้ามันมีแนวทางแก้ อย่างที่ผมคิดมันก็ถ้าเกิดมาในรูปแบบ food truck มันก็จะไม่เสียของ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนร้านค้าอยู่แล้ว
อ่าเขาก็จะ
แต่ว่าก็ต้องไปจัดการเรื่องการจัดการกันให้ถูก
ค่ะ
มันก็จะ
แฟนคลับเขาไม่ได้รู้สึกว่าเสียน้ำใจอะไรเนาะเขาเข้าใจตรงนี้
เอ่อมี
ก็มีก็มีเสียใจ
ปัญปัญหาที่เจอคือคือ คือเสียใจด้วยแล้วก็แล้วก็มี มีบางอย่างที่เราแจ้งออกไปกระทันหันเกินไปครับมันก็เลยส่งผลให้ว่าที่ที่แบบ สั่งอะไรกับกับเอ่อทีมการผลิตไว้แล้วอะครับ อืม แล้วก็เราก็เลยแบบตอนแรกผมผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีเราเลยโทรประชุมกันสุดท้ายได้ข้อสรุปว่า นั่นแหละเราเรายินดีจะจะรับตรงนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปบริจาคให้ ให้มูลนิธิต่างๆครับแล้วก็นั่นแหละคือคือ ส่วนนั้นเราเราก็ต้องต้องต้องบอกว่ามันก็พลาดเหมือนกัน เราเราก็พลาดเหมือนกันตรงตรงที่ว่า เออ ไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะแล้ว
มันจะ
อัน
มันจะเป็นตลอดไปไหมหรือว่า
แค่ช่วง
หรือแค่ช่วงระยะหนึ่งหรือยังไง
คือ ตลอดไป <chuckles> ใช่ๆตรงตรงที่ไอ้ที่เอกสารที่ร่างเอาไว้นะครับก็ก็จะเป็นตลอดผมรู้สึกว่า เออมันมันเป็น way way ที่ดีแล้วแหละเพราะว่าทุกวันนี้ทรัพยากรมัน คนมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วทรัพยากรเราเรามันมันมีอยู่อย่างจำกัด นั่นแหละเราก็ นั่นแหละช่วยช่วยช่วยกันกินข้าวให้หมด <chuckles>
ถามถามเผื่อแฟนคลับถ้าอย่างนั้นถ้าถ้าอยากให้แบบน้ำใจหยิ่น-วอร์จะให้อะไรเอ่ย
เออ ให้แบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่แบบ
ผมว่าก็
อันนี้ถามเผื่อ
ถามเพื่อนะถามเพื่อ
โอ้โฮผมรู้สึกว่า
ก็ไม่รู้
ที่ให้มามันมันเกินแล้วอะคือคือผมไม่ได้อยากได้อะไรจากทุกคนแล้วอะที่ที่ทุกคนทำให้ทั้งเนี่ยมาทุกวันเนี้ย คือ คือมันเกินกว่ากว่าสิ่งที่ ที่เราคาดหวังไว้เยอะมากๆครับเราไม่เคยคาดหวังว่าจะต้องมีใครทำอะไรให้มาก่อนแค่แค่ดูซีรีส์เราแล้วก็ มีความสุขอะแค่แค่นั้นพอแล้วครับ
เอาเป็นว่าก็คือให้ติดตามผลงาน
ครับ
ก็ติดตามก็มาจริงๆมา เนี่ยมาหากันเฉยๆแบบ แค่นี้ก็ก็ก็เพียงพอแล้วเพราะทุกครั้งออกอีเวนต์เขาก็มาผมแค่แค่ยืน cheer up เราแค่นั้นก็ก็ได้แล้ว
ค่ะอีกอันนึงค่ะหลายคนชมว่าทั้งคู่แบบหล่อขึ้นแบบเป็นหนุ่มขึ้นเป็นร่างทองอะไรอย่างนี้เออแล้วรู้สึกไงบ้างคะ อย่างหยิ่นก็คือแบบหล่อขึ้นอะไรเงี้ย
หลอกขึ้น
มาแบบ เป็นหนุ่มขึ้นเออใช้คำนี้เอออ่ะ
เป็นหนุ่มขึ้นเออ
จริงนะครับก็ก็ก็ยินดีครับแสดงว่า ยิ่งยิ่งโตอาจจะยิ่งดูดีแล้วก็ขอบขอบคุณมากครับแต่ผมก็ยังสงสัยกับตัวเองอยู่
ว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น
ว่า
หล่อหล่อ
คือคือในโซเชียลแซวก็ส่วนหนึ่งนะนะปล่อยให้เขาถกเถียงไปแต่ว่า
เราด้วยเหรอ
เหรอ
ไม่แล้วแล้วคือคือผมก็ผ่านผ่านไปแล้ว
เราหล่อ
มันมันความบังเอิญมันอยู่ที่พอโซเชียลถกเถียงเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นผมไปที่ร้านข้าวต้ม
เออข้าวต้ม
มี มีมีเหมือนคุณลุงมักเกิลครับคนหนึ่งกับเขาน่าจะมากับญาติมั้งครับซึ่งญาติผมไม่รู้ว่าเป็น แฟนๆหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็มาขอถ่ายรูปปกติซึ่งโต๊ะเราห่างกันแค่นี้เองครับ เขาถ่ายรูปเสร็จไปปุ๊บเขาก็นั่งแล้วก็เกิดมีการพูดคุยแบบในละครเกิดขึ้น
ว่า
พูดคุยในละครหน่อยถึงว่าพูดคุยเสียงดัง
เออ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 เหมือนซีนในละคร
ให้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 เราได้ยิน ก็นั่งอยู่ปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็เพิ่งถ่ายรูปผมเสร็จไปหมาดๆเลยนะแล้วเขาก็บอกว่า ตัวจริงมันดูดีกว่าในรูปนะ
เอออันนี้
แต่เขาแต่เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดให้ผมฟังนะ
ได้ยินใช่ไหมเราได้ยิน
เออ
คือเขาเขาคุยกัน
มันได้ยินมา
มัน
แล้ว
เออ
ได้ยิน
ผมก็บังเอิญได้ยินแล้วก็ผ่านไปแต่เขาพูดต่ำๆประมาณสามรอบ
เออ
แล้วแล้วก็มีประโยคนึงบอกว่าเออไอ้รูป แบบดูไม่ได้ครึ่งอ่ะผมก็เลยเริ่มคิดแล้วไอ้ไอ้นี่มันคำชมใช่ไหม
นั่นเลย
มันชมกันใช่ไหม
ชมชมเออ
แล้วก็มันก็ไปบังเอิญตรงกับในโซเชียลดีก็ ถ้างั้นไว้โอกาสก็ไปเจอตัวจริงกันก็ได้
อาจจะจะมีแบบว่าฟิตหุ่นร่างทองซิกแพคอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ทำไปหมดแล้วครับมีมีทำร่างทองไปหมดแล้วแต่ว่าอาการป่วยทำให้ร่างทองลดลงหน่อย แต่พยายามเอากลับมาครับ
เดี๋ยวรอ อ่าอ่าน้องหยิ่น ก็ก็หล่อเอ้ยน้องวอก็หล่อขึ้นเหมือนเดิมเอ้ยหล่อขึ้นเหมือนกัน
ระวัง
<laughs> หล่อเหมือนเดิม หล่อขึ้นเหมือนกัน โอ้เป็นหนุ่ม เพิ่งเพิ่งวันเกิดนี่แหละ
ครับ
สามสิบ
ครับ
เออ
เลขสามแล้วสามย่านสามสิบ
สามสิบแล้วแหละเออ
เห็นเห็นเขาว่าเป็นวัยที่แบบว่าจะเป็นดูดีมากๆเลยนะ
สามย่าน เออ
เอ้าคุณดูแบบพระเอกซีรีส์เกาหลีก็จะเป็นแบบไปช่วงนี้นะ
เออ อ่ะอวยละอวยละอวยแล้ว
จริงไหมจริงไหมพระเอกเกาหลีจริงไหม
รอครับ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามัน มันไม่รู้อะไรการันตีอะมันพิสูจน์ไม่ได้นะฮะก็
เออ
นั่นแหละ
อันนี้เราเขินหรือยังไงคะ
เราเราเขิน
เขินหรือยัง
ไม่ก็เราหล่อขึ้นจริงๆอ่ะเออ
คือคือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลนี้ว่าเออมันจะเป็นช่วงไหนมันจะดูดีสุดหรือว่าอะไรเพราะว่า
อ่า
สามสิบแล้วมันก็น่าจะต้อง แก่ขึ้นอะไรหรือเปล่า
ว้า ย
หล่อ
สามสิบแก่
เออ
จบจบ
คือเราเป็นห่วงเราเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพที่มันจะไม่มีแรงทำเหมือน
อ๋อ
เหมือนวัยวัยรุ่นแล้วมากกว่าครับว่าแบบว่าเออเราจะเตะบอลได้ ดีเท่าเดิมไหมเราจะ
อ๋อ
อดนอนได้เก่งเท่าเดิมไหม อะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้วแล้วแล้ว
ดังกรอบแกรบยังดังกรอบแกรบ
ก๊อบแก๊บนี่เป็นตลอดครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วเราชอบหักกระดูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วฮะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ามีสุขภาพ เริ่มไม่ดีไหมยังยังไม่มีครับ ใช่ก็ก็ ดีแล้วครับ
ปั้นปั้นบ่อยๆกดนั่งหลัง
ก็ อ่ายังไม่มีปวดครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันเพลินดีเราเราก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เมื่อยอะไรเงี้ย
แต่ตัวจริงเราหล่อเหมือนกับในในทีวีในรูปเนาะ
อื
ดูหยินมองดิ
ม
ตัวจริงเราหล่อไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนน่ะคือ คือเราตัดสินเองไม่ได้บางทีมุมมองของคนนี้ก็อาจจะบอกว่า ไม่ได้ใช่ใช่ในอุดมคติของเขาบางที เราดูดีใน ในอุดมคติของคนอื่นนะครับมันมันมันอยู่ที่ตัวปัจเจกเลยอะฮะ ใช่
เรารู้สึกว่าหล่อไหม
ผมว่า
หล่อไหม
ผมว่า
เออ
ดูหน้าหยินภูมิใจมากเลยอะ
หล่อ
เออ
ผมว่ากล้องดีผมว่ากล้องดีกล้องดี
ผมรอลุ้นคำตอบ
ไว้ตัวจริงก็หล่อจริงไหมจริงไหมจริงไหมจริง
มาก
แล้วยินล่ะทำหน้าแบบ
ทำไงครับเนี่ย
สงสัยสงสัยแบบ
ขมวดคิ้วเหรอ
ทำหน้าสงสัย
เออ อ่ะอ่ะปิดท้ายแล้วพูดถึงแฟนคลับหน่อยหลายคนรอคอยการกลับมาของเราทั้งคู่ขอบคุณเขาหน่อยวันนี้ก็แค่บวงสรวงก็มากันเยอะมากมายเลย
ครับก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆมากจริงครับก็ทำให้เรานึกถึงเมื่อสองปีที่แล้วได้สองปีไหม ประมาณสองประมาณนั้นแหละเราก็เราก็เริ่มบวงสรวงกันที่นี่แล้วก็แฟนๆก็ยังคงมาให้กำลังใจเหมือนเดิมแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ถ้าไม่รู้ว่าก็ยังเหนียวแน่นนะครับขอบคุณกำลังใจมากก็ มันก็ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นของของโปรเจกต์ซีรีส์นี้แหละยังไงผมว่าตอนนี้ทีมงานทุกคนรวมถึงพวกเราด้วยก็ได้กำลังใจมากๆเลยเดี๋ยวจะไปลุยงานอย่างเต็มที่เลยครับ
เนาะค่ะ วอ
อีกเดือน
ตามตาม ตามคิวที่วางไว้อะทันครับ ทันครับใช่ทันออน
แต่ต้องห้ามห้ามใครมีอุบัติเหตุห้ามใคร
ห้ามประมาณว่าห้ามป่วยห้ามพักห้ามอะไรเลยใช่ไหม
ป่วยห้าม ใช่โดยเราเนี่ยแหละห้าม ใช่ครับเดี๋ยว
เราก็คงแรปนะ
ขอบคุณครับ